สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นในส่วนของคลิป checklist เตรียมความพร้อมก่อนที่ Update ตัวละครต่อไปจะเข้าสู่เกม 7 บาปนะครับ โดยรอบนี้ผมทำคลิป checklist ต้องบอกว่าเร็วกว่าทุกทีนะ และสาเหตุของมันก็คือ ถ้าใครที่ยังไม่ได้แตะเลยนะครับ แล้วได้ดูคลิปผมทัน บอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยยังมีหวังที่จะสามารถเคลียร์คอนเทนต์ที่กำลังจะหมดได้จบนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราก็มาไล่เช็คไปพร้อมๆกันเลยครับ ว่า Update ครั้งต่อไปเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรที่เพื่อนๆต้องเคลียร์ก่อนที่จะถูกนำออกบ้างนะครับ อย่างแรกสุดเลยครับ ถ้าเพื่อนๆคลิกที่แถบแบนเนอร์ Garden Party ตรงนี้นะครับ มันก็บอกเลยนะครับ กิจกรรมมันจะถูกนำออกก่อนปิดปรับปรุงวันที่ 4 เดือน 6 ปี 2025 นะครับ แต่ตรงนี้พอมันเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมบวก1ด้วยนะ <laughs> ตรงเนี้ยส่วนใหญ่มันจะชอบบวก1พูดง่ายๆก็คือกิจกรรมเนี่ยน่าจะถูกนำออกในวันพฤหัสที่ 5 นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ คอนเทนต์แรกสุดก็จะเป็นในส่วนของภารกิจสุดพิเศษนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมไปไล่เคลียร์ให้ครบด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ารางวัล final จะเป็นเพียงตั๋วกล่องก้าวกระโดด Jumping Box Part ที่ 1 นะครับ แต่ว่าไอ้ Jumping Box เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครที่ขยันนะครับ เก็บตั๋วมาเยอะๆ หลังจากที่เปิดถึงขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะได้ตั๋วแบบนี้ครับ ตั๋วลุ้นของพรีเมียมพิเศษครบรอบ 6 ปี Grand Cross นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตั๋วที่เราจะสามารถลุ้นของรางวัลจริง ๆ ได้นะ ถ้าใครที่ทันดู live stream เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น keycap พิเศษของเกม 7 บาปด้วยนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากได้รางวัลของจริง บอกเลยว่า Jumping Box เนี่ยมีค่ามากนะครับ ควรจะเก็บให้ครบทุกตั๋ว และไอ้กิจกรรมกล่องก้าวกระโดดเนี่ยก็รีบดันไปให้ถึงขั้นสุดท้าย เพื่อที่จะเก็บตั๋วพิเศษอันนี้นะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยตอนนี้ก็มี 4 ตั๋วแล้วนะ ต่อมาอย่างที่2นะครับเนื้อเรื่องเก็บประสบการณ์อัศวินสำหรับคอนเทนต์นี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะ ถ้าให้พูดเข้าใจแบบง่ายๆ มันคือกิจกรรมที่จะให้เราทดลองตัวละครใหม่ King กับ DiANE นะครับ ถ้ามีเวลาเพื่อนๆก็ลองเข้าไปเล่นกันดูนะ เพราะว่ามันมีแค่3 stage เท่านั้นนะครับ ที่สำคัญเมื่อเพื่อนๆเคลียร์เสร็จเนี่ยจะได้ตั๋วเปิด Gacha ตู้ Fest เพิ่มเติมอีกด้วยนะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของส่วนลับนะครับ ใครที่ไม่ได้เข้ามาเลย ก็อย่าลืมเข้าไปใช้แต้มกันด้วย เพราะว่าเดี๋ยว Update ครั้งต่อไปเนี่ยเลเวล3กับเลเวล4เนี่ยก็น่าจะถูก Update เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ถัดมาคอนเทนต์ปาร์ตี้ในสวนครับสำหรับคอนเทนต์ปาร์ตี้ในสวนเนี่ยมันลิงก์กับกิจกรรมภารกิจสุดพิเศษอยู่นะ โดยมันจะมีกิจกรรมค้นหาสมบัติอยู่นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยเหมือนว่าเราเนี่ยต้องค้นหาสมบัติให้ครบ 10 ครั้งนะครับ ไม่อย่างนั้นภารกิจสุดพิเศษก็จะทำไม่เสร็จนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ เตือนเพิ่มหน่อยละกันใครที่ลืมมาคุยกับ merlin เนี่ยก็มาคุยกันด้วยนะเพราะเพื่อนๆจะได้ลุ้นตั๋วฟรีนะครับเอาจริงไอ้ตั๋วฟรีอันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะบอกว่าผมอะเคยได้60วันที่3ครั้งเดียวที่เหลือเนี่ยคือ6ตั๋วล้วนๆเลยนะ ไม่เคยได้อย่างอื่นเลยนะครับนอกจาก6นะก็สำหรับกิจกรรมสมบัตินะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสมบัติเนี่ยมันมีกี่จุดแต่ที่ผมรู้เนี่ยคือมี3จุดนะจุดแรกที่ผมให้ดูไปแล้วนะครับจุดที่2จะอยู่ที่น้ำพุตรงนี้แล้วก็จุดที่3เนี่ย มันจะอยู่แถวนี้เพื่อนๆเนี่ยครับเดินไล่ๆไปอ่ะ แป๊บนึงนะ แถวนี้แถวนี้ นี่ครับนี่กองดอกไม้ตรงนี้นะครับที่ผมรู้เนี่ยคือ3จุดนะ สำหรับใครที่รู้จุดมากกว่านี้ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะอ๋อใช่แล้วก็กิจกรรมตกปลาเนี่ยก็อย่าลืมไปตกกันด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้จะมีมินิเกมอื่นๆของกินเหลือนะครับปลาโป่งพวกนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยเพราะว่าทุกกิจกรรมที่เล่นในนี้มันจะได้แต้มเพื่อนๆไม่ใช่แต้มดิมันจะได้เหรียญครับเหรียญปาร์ตี้สำหรับเหรียญนี้นะครับเราก็จะสามารถมาแลกในร้านค้าตรงนี้ได้เพื่อนๆซึ่งตรงนี้มันก็จะมีอาหารพิเศษนะครับอาหารตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆแลกแล้วก็ต้องใช้เลยนะเพราะถ้า Fest มันหมดอาหารมันก็จะถูกนำออกไปด้วยนะครับสำหรับอาหาร3อย่างนะครับอันแรกเนี่ยมันจะเพิ่มปริมาณวัตถุดิบเสริมพลัง costume ที่ได้รับจากศึกทำลายล้าง 100% นะครับอย่างที่2มันจะเพิ่มอัตราได้รับกล่องทองหรือใครที่ฟาร์มโกเนี่ยก็ควรมาแลกอาหารชิ้นนี้นะแล้วก็อย่างสุดท้ายจะเพิ่มปริมาณได้รับเศษความทรงจำจากหอคอยแห่งต้นไม้โลกอีก10ชิ้นนะครับนอกจากนี้ก็จะมีผลึกแห่งกาลเวลานะครับใครที่การ์ด artifact ไม่ครบก็อย่าลืมมาแลกด้วยนะครับตรงนี้แลกได้อีก5อันแล้วก็จะมีตั๋ว Jumping Box part ที่2นะครับอันนี้เนี่ยคือให้แลกล่วงหน้าเลยนะแลกได้อีก100ชิ้นนะครับหรือว่า200ใบตราประทับตำนานนะครับ20ชิ้นกล่องสุ่มลึกลับของ Hawk นะครับสำหรับกล่องนี้เนี่ยมันจะมีเพชรด้วยเพื่อนๆถ้าดวงดีนะครับก็อาจจะได้เพชรเพิ่มเติมนะ แล้วก็จะมีกล่อง เลือกครับอันนี้จะเป็นกล่องเลือกนะสามารถเลือกของ2อย่างจากรายการตรงนี้ได้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีอีโมจินะครับ3แบบนะตั๋วกล่องก้าวกระโดด part ที่1ก็มีนะครับอีก100ใบด้วยเหมือนกันนะนอกจากนี้ก็จะมีเพชรด้วยครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นแพ็กการ์ด Grand Festival ครบรอบ6ปีนะครับโดยศูนย์แลกเปลี่ยนกิจกรรมนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยจะยังไม่ถูกเอาออกในการ Update ครั้งถัดไปนะมันจะถูกเอาออกตอนที่ Fest หมดเลยเพื่อนๆวันที่25เดือน6ปี2025นะครับแต่ตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้พยายามเคลียร์ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อนๆเพราะถ้ามาเคลียร์ช่วงหลังเนี่ยบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ทันได้นะครับต่อมากิจกรรมสุ่มการ์ด Artifact ที่ต้องการนะครับอันนี้เนี่ยผมมีทำคลิปแยกไปแล้วนะใครที่อยากจะดูว่าควรจะแลก Artifact เซตไหนนะครับก็ลองไปหาดูในช่องของผมได้นะครับส่วนคอนเทนต์หอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วมันจะค่อยๆเปิดเพื่อนๆอาทิตย์ละ6ชั้นนะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ค่อยมีเวลาผมก็แนะนำว่าพยายามค่อยๆเคลียร์นะจะได้ไม่ต้องมาเคลียร์ทีเดียว30ชั้นนะครับโดยตอนนี้เนี่ยมันจะเปิดถึงชั้น12นะครับและหลังจากปิดปรับปรุง Update ประจำสัปดาห์มันก็จะเปิดเพิ่มอีก6ชั้นจนถึงชั้น18นะครับ ต่อมาจะเป็นกิจกรรมกล่องก้าวกระโดด part ที่1นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมกล่องก้าวกระโดด part ที่1นะครับบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ห้ามพลาดเพื่อนๆของรางวัลเนี่ยเยอะมากนะครับที่สำคัญมันจะมีกล่องนะครับอุปกรณ์เซตเลือดป้องกันแบบพร้อมใช้งานนะครับที่มีออฟลองขั้นสุดนะครับให้เลยนะบอกเลยว่ากล่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ห้ามพลาดนะครับแน่นอนว่าหลังจากที่เพื่อนๆเปิดออกมาแล้วเนี่ยจริงๆมันก็ใช้งานได้เลยแหละแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าลืมไปรี stat ออฟหลักด้วยนะครับเพราะถึงแม้ว่าออฟรองเนี่ยมันให้สุดมาแต่ว่าออฟหลักเนี่ยมันสุ่มเพื่อนๆสำหรับวิธีรี stat พื้นฐานนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันเผื่อใครที่มาเล่นใหม่นะครับหรือใครที่เล่นนานแล้วแต่ยังไม่รู้เนี่ยจะได้ใช้ของอย่างถูกต้องนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำเนี่ยบางทีค่าพลังเนี่ยมันจะหายไปเยอะนะครับก็สมมุติเดี๋ยวผมจะทำเป็นชิ้นเข็มขัดให้ดูแล้วกันหลังจากที่เพื่อนๆเปิดกล่องเมื่อสักครู่นะครับของที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะจะมีออฟลอง max นะครับแต่ว่า stat พื้นฐานเนี่ยมันจะเป็นแบบสุ่มนะครับเดี๋ยวผมก็ลองกดให้ดูนะ นี่ครับเวลาได้มาปุ๊บจะเป็นแบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่าออฟรองเนี่ยมันตันเลยเพื่อนๆ 15% นะแต่ว่าออฟหลักเนี่ยมันน้อยมาก 9.62% เท่านั้นนะครับเมื่อเทียบกับของชิ้นอื่นอย่างเช่นชิ้นนี้นะครับจะเห็นได้ว่าค่าพลังชีวิตเนี่ยมัน 12,243 ใช่ป่ะแต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยเพียงแค่ 11,225 เท่านั้นนะครับ stat เนี่ยมันหายไปพันกว่าเลยวิธีแก้ก็ง่ายมากแต่ก่อนที่จะแก้เพื่อนๆล็อกไว้ก่อนนะจะได้ไม่เผลอไปขายทิ้งนะครับให้เพื่อนๆกดที่เปลี่ยนความสามารถตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกที่ stat พื้นฐานตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ลองเซตดูนะครับว่าอยากจะเอา stat พื้นฐานให้ได้ค่าเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นของผมผมให้มันเกิน 5,100 เนี่ยผมว่าโอเคแล้วผมก็จะเซตที่ประมาณ 5,100 ตรงนี้นะแล้วก็ติ๊กใช้ทั่งนะครับอันนี้สำคัญมากใช้ทั่งนะอย่าไปติ๊กใช้เพชรนะครับถ้าเพื่อนๆทำวิธีนี้แล้วติ๊กใช้เพชรเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไหลเป็นน้ำนะครับซึ่งถ้าใครที่มีทั่งจำกัดจะให้สุ่มกี่ทีนะครับแต่ของผมเนี่ยทั่งผมมีเยอะอยู่แล้วผมก็ติ๊กไม่จำกัดนะครับให้มันรีจนกว่าค่าพลังเนี่ยจะเกิน 5,100 นะแล้วก็ตั้ง speed ครับอันนี้ผมตั้งคูณ5ไปเลยนะเสร็จแล้วก็กดใช้งานครับ แล้วก็กดเปลี่ยนต่อเนื่องเลยนี่ครับมันก็จะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ยเรียบร้อยแล้วจากของเดิมเนี่ย base stat ของมันไม่ถึง 10% นะครับตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมาเป็น 93% นะเรียกได้ว่าชิ้นนี้เนี่ยพร้อมใช้งานแล้วครับก็กลับมาที่กิจกรรม Jumping Box อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับของระหว่างทางอย่างอื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับสำหรับคนที่กลับมาเล่นนะเพราะว่ามันจะได้วัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครเนี่ยเยอะมากเพื่อนๆแบบนี้เหรียญปลุกพลังแฝง12 ชิ้นนะครับส่วนขั้น5ก็จะได้ทั้ง200นะครับหินสลับอุปกรณ์หินปลุกพลังนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอัปเกรดอุปกรณ์อัพตัวแบบพร้อมใช้งานได้เลยนะตราพัฒนา10อันเหรียญปลุกพลังแท้จริงนะครับกล่องผลึกความทรงจำเนี่ยจะบอกได้ว่ามันเยอะมากเพื่อนๆแล้วไอ้กล่องพวกนี้เนี่ยเวลาที่เพื่อนๆได้ไปเนี่ยมันจะอยู่ในกระเป๋านะครับเพื่อนๆต้องไปคลิกเปิดอีกทีนึงด้วยนะเผื่อใครที่ไม่รู้นะครับแล้วก็ที่ step ที่7นะครับก็จะได้กล่องอุปกรณ์ SSR นะครับที่จะเป็นเซตเลือดป้องกันอีก1เซตนะก็สำหรับใน part ที่1เนี่ยเพื่อนๆจะได้เซตเลือดป้องกันแบบเกือบพร้อมใช้งานทั้งหมด2เซตด้วยกันนะครับที่สำคัญที่เลเวล10นะครับเพื่อนๆยังจะได้นักรบแห่งนรกวายคุงมาด้วยอีก1ตัวนะ โอเคก็ในส่วนของกิจกรรมกล่องก้าวกระโดด part ที่1จบไปนะครับต่อมา ช่วงเวลาที่เราจดจำ part ที่1นะครับซึ่งกิจกรรมนี้มันจะยังไม่ได้หมดในการ Update ครั้งต่อไปนะเพราะกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะอยู่ยาวจนจบ phase เลยเพื่อนๆแต่ถ้ามีเวลาเนี่ยก็อย่าลืมมาเคลียร์กันด้วยนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆทำภารกิจเงื่อนไขครบ 100% จะสามารถรับเพชรเพิ่มเติมได้1เม็ดด้วยนะแน่นอนว่าภารกิจแต่ละ quest เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับบาง quest เพื่อนๆจะต้องลงหลายรอบนะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องลง3ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็มาเคลียร์กันด้วยอย่าเคลียร์วันสุดท้ายวันเดียวเพราะมันจะไม่ทันนะครับตรงนี้นะแต่ที่จะหมดเนี่ยก็คือกิจกรรมต่อสู้ประจำสัปดาห์ครับของสัปดาห์นี้เนี่ยมี2อันเลยนะจะได้เพชรเพิ่มเติมอีก4เม็ดนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาเคลียร์กันด้วยนะครับถัดมากิจกรรมสอนเทพแลนสล็อตนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญมากใครที่พลาดบอกเลยว่าเพื่อนๆจะได้ Artifact 6 ปีเนี่ยไม่ครบเซตนะครับเพราะมันมี1ใบจะอยู่ที่ตรงนี้เพื่อนๆจะต้องเก็บแต้มให้ได้ 15,000 แต้มนะถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนี้นะครับบอกเลยว่ายังทันอยู่แต่ถ้าไปเล่นวันสุดท้ายวันเดียวเนี่ยโอกาสที่เพื่อนๆจะได้แต้มไม่ถึงเนี่ยมันมีอยู่นะครับเพราะกุญแจที่ใช้ลงมันจะให้แค่วันละ3ชิ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็จะสามารถซื้อที่ร้านค้าเหรียญเพิ่มได้1ชิ้นกับแจกรายวันครับอีก1ชิ้นนะ แต่ประเด็นคือลงแต่ละครั้งเนี่ยคะแนนที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยว่าจะเล่นได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาชัวร์อย่าลืมเข้าไปเล่นกันตั้งแต่ตอนนี้ด้วยนะเพราะเอาจริงไอ้การ artifact เนี่ยเพื่อนๆเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับแล้วประเด็นคือเซต6ปีเนี่ยมันเป็นเซตภูตด้วยแล้วตอนนี้ meta มันก็เป็นของภูตนะครับแล้วเผลอๆตัวละครหลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีตัวภูตตัวละครยักษ์ออกมาอีกเรื่อยๆด้วยนะแล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของกิจกรรมรูเล็ตนะครับสำหรับกิจกรรมรูเล็ตของรางวัลไม่มีอะไรสำคัญเป็นพิเศษนะครับส่วนมากมันจะเป็นวัตถุดิบในการพัฒนาตัวละครเฉยๆนะแล้วก็ในส่วนของพาเลทบอสกิจกรรมอันนี้ก็ยังไม่หมดนะครับแต่ว่าถ้ามีเวลามาเคลียร์ตั้งแต่เนิ่นๆก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็จะมี2ตัวจะเป็นบอสกูมกับบอสเมาแหลกนะสำหรับบอสตัวที่3เนี่ยก็กำลังจะมาในการ Update ครั้งถัดไปนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับ dungeon รางวัลใหญ่โซกเลสก็อย่าลืมมากด skip กันด้วยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันแจกเพชรนะครับ <laughs> วันละ1เม็ดนะก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นในส่วนของแถบ banner ด้านซ้ายบน Garden Party นะครับส่วนของอย่างอื่นที่เพื่อนๆต้องเช็คเนี่ยมันก็จะมีอีเวนท์ที่เพื่อนๆจะต้องทำในมือถือนะครับก็คลิปนี้เนี่ยผมน่าจะไม่ได้เปิดให้ดูนะแต่มันจะเป็นปุ่มนี้เพื่อนๆปุ่มกิจกรรมครบรอบ6ปีตรงนี้นะครับกับอีกอย่างหนึ่งจะเป็นในส่วนของร้านค้าเว็บนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดในคอมอย่างเดียวนะสามารถเปิดในมือถือได้ด้วยเหมือนกันนะครับโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น checklist เตรียมความพร้อมก่อนที่ patch ใหม่กำลังจะมาในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยได้มีเวลาแล้วไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเนี่ยผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้ครับถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけ。